แล้วมันจะไหลยาวๆอย่างนี้แหละอีกต่อไปแล้วคูณสิบเอ็ดหมื่นหนึ่งนะครับผม แล้วมันจะไหลต่อมาหรือเปล่าแล้วมันจะไหลต่อมันก็ต้องไหลต่อแล้วคูณสิบหกโอ้โหสองร้อยสี่สิบ ก็บอกแล้วมากระสูตรนี้สิบทีเท่านั้นนะผมมา เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม Songkranสาดน้ำสงกรานต์นะครับผมว่าเดี๋ยวเราดูตารางการจ่ายกันนิดนึงว่า มีอะไรกันบ้างนะครับผมตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆกันเลยนะครับผมผู้ชายจะเยอะสุดตามด้วยผู้หญิงแล้วก็ห่วงยางนะครับผมอ่ะคร่าวๆคร่าวๆก่อนก่อนดูกันคร่าวๆนะครับผม ไปกันก่อนเลยนะครับผม เทอร์โบ นะครับผมสาม step เราเลยนะครับผม scatter สามตัวนะ ไปดูกันเลยว่าสูตรนี้เป็นยังไงไปครับผม อันนี้ยังไม่เข้าล็อกนะยังไม่เข้าสูตรนะแต่ให้ทุกคนดูก่อนว่ากดแล้วเป็นยังไงแตกมากแตกน้อยเป็นยังไงไปดูกัน แตกมากแตกน้อยเป็นยังไงไปดูกัน เออเอาสิ มาหน่อยหรือเปล่าต้องมาหน่อยหรือเปล่า เอาแล้วไง เออ โอ้โหเบาจัดอะเบาจัดจริง เออมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ไหนๆก็เข้าฟรีแล้วก็ขอให้มันโหดๆหน่อยบวกโหดๆไปหน่อย ไหนๆมันก็เข้าแล้วอ่ะเออก็หมุนให้หน่อยหน่อยดิหมุนให้หน่อยไม่ได้เลย หมุนให้หน่อยไม่ได้เลย เออ
ต้องอย่างนั้น
เออ เออ แล้วหัวเข้าไปหัวเข้าไป ไม่ออกเลยนะจริงๆ
ว้าวเจ๋งมาก
อืมไม่ค่อยออกหรอวะ ต้องมาสูตรแล้วแหละสงสัยต้องเข้าสูตรแล้วแหละ จริงๆ โอเค scatter ไหมอืม scatter มาทำไมเนี่ย จะเอาวายอืมจะเอาวายซะหน่อย แต่ไม่เป็นไรไม่มีวายจัด scatter ไปครับผม scatter นะครับผมสิบทีไม่มีวายจัด scatter นะครับผมไปครับผม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วหลังจากนี้ เราจะใส่กันแบบว่าบึ้มบ้ามซัมเบ้กันไปเลยเพิ่มทีละเบิดเพิ่มทีละเบ็ดกันไปเลยครับผมไป มาแล้วครับผมแล้วคูณห้าอืมเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วมันจะไหลยาวๆอย่างนี้แหละอีกต่อไปแล้วคูณสิบเอ็ดหมื่นหนึ่งนะครับผม แล้วมันจะไหลต่อมาหรือเปล่าแล้วมันจะไหลต่อมันก็ต้องไหลต่อแล้วคูณสิบหกสองร้อยสี่สิบ ก็บอกแล้วมากระสูตรนี้สิบทีเท่านั้นนะผมมากระสูตรนี้
สุดๆไปเลย
มาครับผมมาครับผมลุยกันต่อฮะ ฮึบ เออ แล้วคูณคูณคูณ แล้วลบห่วงยางต้องออกเอาจริงเอาดิ คูณไปก่อนเยอะๆแต่ห่วงยางต้องมา เออแล้วคูณสิบเอ็ดอืมสามพัน ก็บอกอยู่ว่าเฟี้ยวจริงก็บอกอยู่ว่าเฟี้ยวจริงนะ เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ โอ้โหไม่ออกแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม